โดยไทยประกันชีวิต
เอามาถึงช่วงนี้ครับจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกัน
ไทยประกันชีวิต
นี่ เรื่องวันนี้จะมาฉ่อยเกี่ยวกับประกันเหมือนกันเนี่ย
เกี่ยว
ชีวิตคิดระวัง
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 ชีวิตคิดระวังก็ต้องระวังไว้การจะทำอะไรแต่ละอย่างต้องรอบคอบใช่ไหม
ใช่
อยากจะพูดเหมือนกันบางทีก็ไปเขียนโปงเขียนป้ายอะไรบางทีคนเรามันต้องห่วงชีวิตมนุษย์ด้วยกัน ขับรถไปเคยเห็นป้ายไหม
ไปเลย
ระวังถนนลื่น จะไประวังมันทำไมถนน ต้องเขียนระวังคนลื่น
ถนนมันอยู่ของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว
อย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วเวลาขับรถไปข้างทางอย่าง มีข้าวเปลือกขายต้องเขียน3 เม็ด
เอา
ดู3 เม็ดไก่จะพอกิน
3 เมตร 3 เมตรดีๆซะก่อน
3 เมตร
เอายังไงครับชีวิตคนแต่ละคนนะครับหรือว่าชีวิตสัตว์เลี้ยงเหมือนกันฮะของเขามีค่าเหมือนกัน้
โอ มีตรงนั้น
ไม่ได้เลยครับหมาเหมือสุนัขอย่าไปกิน
โอ้ยอย่าไปกินมันอร่อย
ได้เอา
เฮ้ยมันอร่อยที่ไหน
มันอร่อยที่ไหน มันเป็นของใกล้ตัวด้วย
ใช่น่าสงสารพวกหมาเนี่ย
นะครับหนึ่งชีวิตหนึ่งผลิตภัณฑ์
น่าสงสาร นี่ไม่หนึ่งชีวิต ก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่
อ้าวฟังนะครับฉ่อยชีวิตคิดระวังเชิญครับ
เออ เงยโลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรแล้วก็เปลี่ยนไป มีทั้งคนจนมีทั้งเศรษฐีและมีทั้งโชคดีและมีทั้งโชคร้าย
มีทั้งโชคร้ายมีทั้งโชคดีมีทั้งคนมั่งมีมีทั้งคนยากไร้
ใช่
เชิญรวยแล้วก็เป็นเศรษฐี คนไม่มีแล้วก็ยากไร้
โอ้ยแม่เอ้ย
ยากไร้เออว่ายากไร้
จะมีหรือจนก็ไม่สำคัญแต่ชีวิตนั้นสำคัญมากมาย
ดูแลชีวิตเขาไว้ให้มันถ้าไม่มีมันเราอยู่ไม่ได้
ถ้ามีชีวิตแล้วเรายังอยู่ คิดดูว่าจะอยู่แบบไหน
ถ้าไม่มีชีวิตถ้าก็ตายแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราจะทำยังไง
ถ้าตายไปแล้วเราอาจเป็นผี นี่ดีไม่ดีเราอาจจะหลอกเราได้
รู้ว่าชีวิตของเราไม่แน่ ต้องดูแลสุขภาพเขาไว้
ใครไม่สบายให้รีบไปหาหมออย่ามัวรีรอไปหาหมอกันให้ได้อีก
จะไปหาหมอทำไมล่ะเอา ใครเขาทำหมอหาย
ไปหาหมอที่คลินิก
อ๋อหมอหายที่คลินิก
โอ้ยไปถูกแล้ว
เพราะว่าการเจ็บป่วยเพื่อนเอ๋ยการเจ็บป่วยเคราะห์หามยามสวยหมอช่วยเราได้
ถ้าเราไปหาหมอเงินก็ต้องมีหมอรักษาให้ฟรีมันมีที่ไหน
ฟังให้ดีนะครับทุกท่านควรทำประกันชีวิตไว้ มันไม่แน่หรอกนี่ อยู่ดีๆแกอาจจะตาย ใช่ไหม
แกอาจจะตาย
อย่างพวกเราสามคนนั่งคุยกัน
นั่งคุยกัน
นี่ยังไม่ทันทำอะไรเสียงปืนดังปั้งแกลงไปดิ้นปัดปัด
อ้าว
แล้วแกขาดใจตาย ส่วนฉันสองคน ก็กระโจนหนีออกไปได้
แล้วแกทำไมไปสองคนทำไมฉันไม่กระโจนตามแกไป
ก็แกตายอยู่ตรงนั้นแกจะตามฉันมาได้ยังไง
เมื่อพวกเราสามคนไปด้วยกันดีๆกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ แต่มีรถมาชนกระเด็นไป
ไป
หัวแกฟาดเสาไฟฟ้าดิ้นปัดปัดปัด แล้วแกก็ขาดใจตาย แล้วฉันสองคน ก็กระโจนหนีไปได้
ทำไมแล้วแกไปสองคนทำไมฉันไม่กระโจนตามแกไป
ก็แกดิ้นอยู่ตรงนั้นแกจะกระโจนทันได้ก็ยังไง
กระโจนตามฉันมาซะ แล้วใครจะดิ้นแทนแกได้
ต้องดิ้นเองดิ้นเอง
บางทีเราสามคนไปนั่งกงชนแก้ว
พอแล้วพอแล้วขี้เกียจตาย ตายสองเที่ยวแล้ว
อย่าเพิ่งบอกว่าให้ทำประกันชีวิต แกอย่ามัวไปคิดแต่เสียดงเสียดาย
เสียดายเสียดาย
ทำประกันไว้เถอะเอิดมันถึงจะดี เพราะของมีข้อเสนอมากมาย
อย่างเช่นไอ้แคกจ่าย 30,000
อุ้ย ตายทั้งคืนก็รวยตาย
ไอ้ทั้งคืนแกรวยแน่แต่ว่ามีข้อแม้ว่าแกต้องตาย
แล้วพวกแกสองคนล่ะ
อ๋อฉันกระโจนหนีออกไปได้
โอ้ยพวกแกน่ะเก่งได้เก่งดี กระโจนหนีแม้กระทั่งไอ แต่ว่าไอ้ที่ แน่ๆตัวแกแล้วต้องทำไว้
ไอ้ฉันเนี่ย
เพราะพฤติกรรมแกมันเสี่ยง เลี่ยงแล้วไม่ค่อยได้ ไปที่ไหนก็มีเด็กไปทั่ว อย่างนี้ชัวร์ตาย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  เดี๋ยวแกต้องโดนเมียแทง เลือดแดงเต็มหัวกระได เพราะแกชอบไปหา เมียน้อยเมียสะกดตามรอยแกไปได้ พอเพื่อนในวงโทรไปบอกเมียแก เมียแกก็เลยจับได้ ไอ้ที่โทรไปหาเมียแกอ่ะ ดูให้แน่ว่าเป็นใคร
เวลาแกร้องทำไมมองหน้านะนงอ่ะ
คิดดูสิตาโยงใช่หรือไม่ใช่
ใช่หรือใช่หรือไม่ใช่
อ้าว
ทำไมเขาต้องไปบอกเมียฉันเล่า
เอาถึงคราวแกโดนเมียแทงตาย
เฮ้ยทำไมแกไปบอกให้เมียฉันรู้
ก็นะพวงอยากดูแกโดนเมียแทงตาย
ช่วยหน่อยอยากดู
เอ้า ตกลงว่าฉันต้องโดนแทง เลือดต้องแดงเต็มหัวกระได
ใช่
เอ้าแล้วแกสองคนน่ะ
อ๋อ ฉันกระโจนหนีไปได้
เมียเขาแทงฉัน
รั่วหนีได้
โอ้ย งั้นทำประกันกันไว้ก่อนชีวิตแน่นอนกันซะที่ไหน
ถ้าเราไม่มี เงินทองนี่ประกันจะสำรองจ่ายเงินให้
ก็นี่ไงไทยประกันชีวิตเขาดูแลชีวิตคนไทยเอชา เอชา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 หน่อยแม่
ครับสนุกมากครับมีแฟนทางบ้านถามมาว่าเอาเวลาไหนไปจดไปคิดโกงคิดกองกันพี่โยง
โอ้ยไอ้เรื่องคิดอะใครก็คิดได้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันจะมายากอีตรงคิดไม่ออกนี่แหละ
คุณเอาอะไร
อยากให้นายโยงนะพลนงฉ่อยเรื่องอะไร
บอกมา
ถ้าไม่ทราบเบอร์ที่อยู่ของเวิร์กพอยต์ถ้ารู้จักบ้านพี่โยงผ่านปั๊บก็เขียน กระดาษแล้วก็มัดก้อนหินเฟี้ยงไว้หลังคาบ้าน
ฟังเลยฟังเลย
ว่างไปเลยนะครับผมแล้วก็จะแกะอ่านเองนะฮะผมนะฮะ ความสนุกอย่างนี้จะเกิดทุกวันอะไรนะ
เสาร์
ใช่หรือเปล่า
ใช่
อ่ะไว้สัปดาห์หน้าครับพบกับเราครับคุณพระช่วยวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ